สวัสดีครับ Bowling Channel นะครับ วันนี้พามา ขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยว วันนี้จุดมุ่งหมายจะเป็นที่ เขากระโดงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ Yamaha Finn นี่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ ผมเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 นะครับ 100 บาท เกือบเต็มถังนะครับ แล้วก็ ขับขี่ด้วยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาจจะมี 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นบางครั้งนะครับ ก็ ไปกลับที่ทำงานประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อ วันนะครับ แล้วก็ ยังเหลือน้ำมันอยู่นะครับ ประหยัดน้ำมันจริงๆ เร่งแซงก็ได้นะครับ กำลังเครื่องยนต์ขนาด 115 ซีซีตัวนี้ ก็มีพละกำลังเพียงพอสำหรับรถใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ รถ ซื้อกับข้าวขับไปรับส่งลูกไม่ไกลนะครับ หรือจะขับเดินทางไกลก็ได้นะ เพราะว่าประหยัดน้ำมันมาก แต่ว่าการออกแบบดีไซน์รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นอะไรเขาก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการ นั่งไปไกลๆอาจจะรู้สึกเมื่อย ก้นได้นะครับ เมื่อยหลังได้ แต่ฟินตัวนี้ เน้นในเรื่องความประหยัดน้ำมันจริงๆครับ แล้วก็เครื่องยนต์เขามีความทนทานสูงนะครับ สำหรับรีวิวท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับ ผม ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ Motul OT 7100 นะครับ เป็นตัวสังเคราะห์แท้ ด้วยน้ำมันพื้นฐานหรือ base oil นะครับ เป็นกรุ๊ป 4 แล้วก็บวกกรุ๊ป 5 หมายความว่า น้ำมันพื้นฐานนะครับ มาจากกระบวนการสังเคราะห์ 100% นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ป 4 กรุ๊ป 5 โดยกรุ๊ป 4 เป็นน้ำมันพื้นฐานที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับ มาจากกระบวนการสังเคราะห์ นะครับ poly alpha olefin นะครับ ตัวนี้ เป็นกระบวนการสังเคราะห์ทางเคมี มีคุณสมบัติในการต้านทานการเกิดปฏิกิริยาที่ทำกับออกซิเจนหรือออกซิเดชันที่จะทำให้คุณสมบัติของน้ำมัน เช่น ความหนืดนะครับ การต้านทานความร้อนนะครับต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็อายุการใช้งานน้ำมันได้ยาวนานขึ้นนะครับ ทนสภาพ ความร้อนนะครับ การอุณหภูมิที่สูงได้ แล้วก็ความชื้นสภาพอากาศต่างๆ ได้ดีกว่าน้ำมันพื้นฐานที่มาจากน้ำมันแร่หรือน้ำมันปิโตรเลียม น้ำมันเครื่องรุ่นนี้นะครับ ใช้กรุ๊ป 4 เป็นหลักนะครับ แล้วก็ผสมกรุ๊ป 5 ซึ่งกรุ๊ป 5 เป็น Ester มี คุณสมบัติในเรื่องความทนทานแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานกว่ากรุ๊ป 4 แต่ต้นทุนสูงทำให้มีราคาแพงกว่าดังนั้นนะครับ ความคุ้มค่านะกรุ๊ป 4 นะครับในราคาที่ไม่แพงมาก ก็เลยผสมกับกรุ๊ป 5 ไปด้วยทำให้น้ำมันมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเพิ่มขึ้นนะครับปกติแล้ว รถยนต์ Yamaha Finn ตัวนี้ จะถ่ายน้ำมันเครื่องทุกระยะ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นการถนอมเครื่องยนต์ในระยะยาวด้วย ผมขับขี่ในความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราใกล้ถึงเขากระโดงแล้วนะครับ วนอุทยานเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ ขับต่อไปนะครับ ขับขึ้นเขาทาง ไม่ชันมากอย่างเงี้ยหนึ่งคนขับสบายๆเลย เกียร์3ก็ไปได้ นี่ครับจุดนี้ เป็นจุด ชมวิวนะครับ มีสะพานแขวน เดี๋ยวเราจะมาชม กันไปจอดรถก่อน ตรงนี้คือ ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอด นู่น พระพุทธรูปพระสุภัทรบพิตร เดินระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าบางแผ่น เป็นไม้เทียมนะครับมันแตก มีบางแผ่นมันแตกทะลุ ระวังขาตกหล่น เดี๋ยวบาดเจ็บ มีผีเสื้อด้วยเห็นไหม เมื่อวานฝนตกหนักนะวันนี้แดดออกอากาศแจ่มใส ตรงนี้ก็เป็น บันไดขึ้นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นไป นมัสการพุทธรูป ด้านบนได้ แต่ผมจะขับ มอเตอร์ไซค์ ขึ้นไปแทนนะครับ เดี๋ยวจะไปจอดรถด้านบน อันนี้เป็นสะพานขึ้นแล้วก็ลงเขานะครับ ใครอยากเดินออกกำลังกายก็ขึ้นทางนี้ได้ ตรงข้างหน้าก็เป็นที่เขาตีระฆังอยู่ เป็นรอยพระพุทธบาท หินพวกนี้มันมีรูพรุนเยอะ มันก็จะ ลอยน้ำได้ เห็นทิวทัศน์ ของเมืองบุรีรัมย์จากบนยอดเขา ร้อนมาก ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง BOWLING CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำวิดีโอมีสาระดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามช่อง BOWLING CHANNEL สวัสดีครับ